พระเจ้าตากสินได้สั่งให้เผาเมืองเวียงจันทน์และได้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปฝั่งสยาม แต่การจะยกพระแก้วขึ้นนั้นก็บ่ง่ายเลย ถึงจะใช้ความพยายามหลายปานใดก็บ่เป็นผล ฉะนั้นพวกเขาจึงได้ให้หมอโหรลาวจำนวนห้าคน เพื่อไปขออ้อนวอนช่วย โดยมีเหตุผลอ้างว่า ปัจจุบันเมืองลาวบ่สงบสุขเทื่อ เอาพระแก้วมรกตย้ายไปประดิษฐานไว้ที่ฝั่งสยามก่อน ซึ่งเมื่อใดเมืองลาวสงบสุขแล้ว จะอัญเชิญมาประดิษฐานที่ลาวคือเก่า เพื่อเป็นการยั่งยืนศักดิ์ศรีของสยาม ในเวลานั้นพวกเขาได้สาบานว่า ถ้าหากสยามบ่ปฏิบัติตามคำสาบานดังนี้ ขอให้มีมหัตตภัยห้าอย่างเกิดขึ้นกับสยาม คือ หนึ่ง นาคาขอให้สะดุ้งตื่น ให้เกิดเป็นคลื่นท่วมบ้านท่วมเมือง สอง ประเทศสยามบ่ให้มีความสงบสุขบ่ให้มีความเจริญรุ่งเรือง การเมืองขอให้มีความสับสนวุ่นวาย สาม อาณาจักรเดี่ยวก็ขอให้แบ่งเป็นหลายชาติ สี่ ราชบัลลังก์ขอให้ถูกโค่นล้ม ห้า พื้นดินส่วนหนึ่งขอให้จมลงทะเล เมื่อสยามยืนยันคำสาบานแล้ว โมโหลาวห้าคน จึงพร้อมกล่าวอัญเชิญพระแก้วมรกตไปประดิษฐานไว้ในฝั่งสยามจนได้ แต่ยังบ่หมดเท่านั้น พวกเขาก็ยังลักเอาพระบางนำ แต่ภายหลังบ้านเมืองเกิดเดือดร้อน ประชาชนต่างพากันเข้าใจว่า เป็นเพราะพระแก้วมรกตกับพระบางบ่ถืกกัน พระบางจึงถูกอัญเชิญไปไว้ยังเวียงจันทน์คือเก่า พระเจ้าตากสินได้พระแก้วมรกตไว้ประดิษฐานอยู่ในกรุงธนบุรี จนกระทั่งพระเจ้าตากสินมหาราชสวรรคตในปีคศ หนึ่งเจ็ดแปดสอง ต่อมาเจ้าพญามหากษัตริย์เซิกจึงได้ขึ้นครองราชย์แทน และปราบดาภิเษกเป็นสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี แล้วเปลี่ยนเมืองหลวงจากกรุงธนบุรี เพื่อให้สอดคล้องกับพระนามของพระแก้วมรกตซึ่งมีชื่อเป็นทางการว่าพระพุทธรัตนภัททิมกรมาเป็นกรุงเทพมหานคร แล้วสร้างวัดพระแก้วเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตแบบจำลองคือกับอยู่วัดพระแก้วในนครหลวงเวียงจันทน์ต่อมาอาณาจักรล้านนาอาณาจักรล้านช้างก็รวมเข้ากับอาณาจักรอยุธยาที่เอิ้นว่าอาณาจักรรัตนโกสินทร์หรือราชอาณาจักรสยาม จนฝรั่งเศสที่เข้ามาและสามารถแบ่งดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้กับประชาชนลาวในเวลาต่อมา ด้วยเหตุนี้พระแก้วมรกตจึงตกไปอยู่ฝั่งไทยจนเท่าทุกมื้อนี้